เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้ครูจะพาไปเรียนเรื่อง สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ ในบริเวณต่างๆ เราอาจพบพืชและสัตว์หลากหลายชนิดเนื่องจากสภาพแวดล้อมในแต่ละบริเวณอาจมีความเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ในด้านต่างๆ เพราะว่าสัตว์แต่สัตว์และพืชแต่ละชนิดเนี่ยนะคะนักเรียนจะอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน เพื่อเป็นการเอาชีวิตรอดของสัตว์และพืชแต่ละชนิดนะเพราะว่าสัตว์และพืชแต่ละชนิดเนี่ยบางที่ก็อยู่ในน้ำบางที่ก็อยู่ในป่านะคะ เราก็เลยต้องมาดูว่าสภาพแวดล้อมแบบไหนที่เหมาะสมต่อสัตว์และพืชชนิดนั้นๆนะคะอ่าไปดูกันเลยอย่างแรกสภาพแวดล้อมที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์บริเวณป่าไม้ จะเป็นที่อยู่อาศัยของพืช เช่นพวกสากสน เต็ง แล้วก็ลังนะคะ ส่วนสัตว์ที่ที่อาศัยอยู่ในป่าก็จะมีพวกเสือกวางช้าง ลิงอะไรอย่างนี้ที่สัตว์ที่สามารถอยู่บนต้นไม้ได้ พวกนกพวกอะไรก็ถือว่าเป็นสัตว์ป่าได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าพวกเขาก็จะเกาะตามกิ่งไม้นั่นเอง นอกจากนี้อ่ะยังพบเห็นพืชและสัตว์ชนิดอื่นๆอีกหลากหลายที่อาศัยอยู่ในป่า คือว่าในป่าเนี่ยมันใหญ่เนาะนักเรียนเนาะมันก็จะมีสัตว์มากมายที่อาศัยอยู่ อันนี้ครูแค่ยกเป็นตัวอย่างมาให้ดูว่ามีอะไรบ้างเฉยๆนะคะ ต่อไปจะเป็นสภาพแวดล้อมที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์และพืช บริเวณแหล่งน้ำจะเป็นที่อยู่อาศัยของพืชชนิดพืชน้ำนะคะ ก็คือเช่นสาหร่ายบัวผักตบชวา ส่วนสัตว์ที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำเนี่ยก็จะได้แก่กุ้งหอยปูปลานั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีสัตว์มากมายหลากหลายชนิดนะคะ ที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำเช่นกัน อย่างเช่นกบใช่ไหมคะ ถึงกบจะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแต่ตอนที่เขาวางไข่เนี่ยลูกเขาก็จะเขาก็จะมาวางไข่ในแหล่งน้ำพวกลูกลูกของกบที่ออกมาจากไข่ก็จะต้องอาศัยอยู่ในน้ำก่อนนะคะ พอโตแล้วอ่ะถึงจะมาใช้ชีวิตแบบครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะจะเป็นสัตว์กับสิ่งแวดล้อม อ่า มาดูว่าดวงอาทิตย์มีความสำคัญกับสัตว์และพืชยังไง สัตว์จะได้รับความอบอุ่นและแสงสว่างจากดวงอาทิตย์เพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ อ่า ต้นไม้ก็พวกพืชพวกต้นไม้ก็เช่นกันนะนักเรียน เพราะว่าถ้าไม่ได้รับแสงสว่างเนี่ย พวกพืชกับต้นไม้ก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ เพราะว่าพืชเนี่ยจะเจริญเติบโตด้วยการสังเคราะห์แสงนะคะนักเรียน คนเราก็เช่นกัน คนเราเนี่ยก็อาศัยแสงอาทิตย์เหมือนกันนะคะ